ก่อนเอากล้องไปติดตั้งนะคะ ติดฟิล์มกันรอยกันก่อนค่ะ ท่านผู้ชมคะ เรียบร้อยไปแล้วกับ ฟิล์มกันรอยที่เขาแถมมาให้เพราะว่า มันต้องตัดแล้วเราก็ เรียบร้อยนะคะ เราก็เลยไปซื้อฟิล์มมาใหม่ ทีนี้ฟิล์มตัวเนี้ย มันไว้สำหรับติด กล้อง แต่ว่ามันขนาดสามนิ้วเท่ากันเลยนะคะ เราวัดดูแล้วมันโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะติดฟิล์ม ตัวใหม่นะคะ อันนี้คือสามนิ้วแล้วเราไม่ต้อง ไม่ต้องตัดนะคะ มันมาพร้อมใช้เลย นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองติดดูนะคะ สำหรับใครที่สนใจจะจะจะใช้ฟิล์มแบบเรานะคะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้นะคะ ว่าเราซื้อที่ไหนนะคะใครสนใจก็เข้าไปเลือกซื้อกันได้นะคะ โอเค ในชุดของเขาเนี่ยก็จะมี ตัวนี้นะคะ มีตัวฟิล์มกับชุด สำหรับทำความสะอาดนะคะ คล้ายๆฟิล์มติด กันรอยมือถือนะคะ อ่า เขาก็จะมี อันนี้ที่ลอกฟิล์มหน้ากับ back side มาให้สำรองอีกชุดหนึ่ง อันนี้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ อันนี้เป็น วิปนะคะ วิป วิป วิปเปียกกับวิปแห้งนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดวิปก่อน ทีนี้ เดี๋ยวเราลอก ลอกของเก่าออกก่อนนะคะ ของเก่าคือครั้ง ที่แล้วเราไม่แน่ใจว่ามันใช่เปล่า โอเค เราก็ใช้ตัววิปวิปเปียกนี้นะคะ